ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่สอนรอน พวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ กราบไหว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า
<laughs>
เถิ
สาธุกันหน่อยโมทนาหลายๆเด้อกันหน่อย
ด
<laughs> บุญหลายกันหน่อย <laughs> สาธุสาธุ มีแต่ผู้มีบุญ <laughs> โอ้ ดอกไม้พิเศษตัวมื้อนี้ ขาวงามพร้อมเนาะ <laughs> สาธุสาธุสุขกายสุขใจ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มายังพันเต วิสุงลักขณา ทายา อิสระเน นะส ห ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีบุญทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายเด้อ จากนี้ไปสำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ <coughs> แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษ คือศีลาภรณ์น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม และก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจสมทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉ มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิติตัง
สา ธุ อามาพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังเวโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิมนต์ล่ะ
ก่อนที่จะได้ถวายสังฆทานขอการพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ อนุโมทนาแม่ชีเดือนคุณสมบัติ ร่วมต่อยอดบุญกับพระอาจารย์คชภพนี่500 บาทแม่ชีพนิดาตาทองก็500 บาทแม่หนูจันทร์ ผ่องขำ ทำบุญทุกอย่างนี่100 บาทอันไม่ถูกก็ขออภัยเด้อนอกจากนั้นก็แม่ชีพรพัก ฟอนหลอดร่วมบุญบวชนาคปฏิทิให้พ่อบุญชูนานิมิต100 บาทแม่ชีลำไยพิลาแดง ร่วมบุญบวชนาค100 บาทน วันเพ็ญคำผงสม รวมบุญทุกอย่าง100 บาทบวชนาค100 บาทรวมเป็น200 บาทอุทิศให้พ่อคงทวีกันปู่ย่าตายายญาติญาติเจ้ากรรมนายเวร แม่ไพวันบ่อสุขพร้อมครอบครัว รวมบุญบวชนาค100 บาทชำระหนี้สงฆ์40 บาทอุทิศให้แม่บุตรใดพ่อสุขดีบ่อสุขปู่ย่าตายายญาติญาติเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรครูปัชฌาอาจารย์ ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายแม่ชีพันนีพาอินดี ในอดีศักดิ์ไทยแท้ ถวายสังฆทานอุทิศให้บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวร200 บาท พระไพบูลย์วิปุโลพายุ ปัสสนจิตโต หลวงพระพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการเนี่ย200 บาท แต่ก็ญาติธรรมพระอาจารย์คชภพสติสัมปันโน นะโดยนายคำพลอยจากบ้านดอนโด นะขออภัยบ้านดอนโด อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบล นะเดินทางมาร่วมบุญ นำของมาเข้าโรงครัวข้าวสารอาหารแห้งและก็น้ำดื่มตลอดถึงรายการอื่นๆนอกจากนั้นก็คณะสายบุญ บ้านโพนเมืองมาทันอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีโดยนายไพโรจน์จันดีผู้ใหญ่บ้าน น้ำดื่ม37แพ็คน้ำส้ม1แพ็คน้ำถ้วย1ลังมะเขือ5ถุงฟัก3ถุงกะหล่ำปี2ถุงแตงกวา1ถุงมะนาว1ถุง ขนุน1ถุงนมกล่อง1แพ็คหอมแดงใบมะกรูดพริกแล้วก็ข้าวสาร3กระสอบแล้วก็อีก2ถุงนอกจากนั้นก็คณะญาติของปุญญเตโชภิกขุจาก ร้อยเอ็ด คุ้มวัดป่าเลไล โดยนายลือชานามบัณฑิตร้านชัยเจริญแท็กเตอร์นายทวีโชคทำดีร้านทองทองดีนายเจริญลำพายนายสมยศขันแข็ง นำของมาเข้าโรงครัวแตงกวา1ถุงผักกาดขาว1ถุงกะหล่ำปี1ถุงมะละกอ1ถุง ฟักทอง2ถุงมะเขือ1ถุงฟัก2ถุงหอมใหญ่1ถุงกระเทียม3กิโลกรัมพริก3กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง6กิโลกรัมน้ำตาลทรายขาว5กิโลกรัม น้ำปลา1แกนลอนซอสหอยนางรม1แกนลอนซอสฝาเขียว3ขวดผงปรุงรส2กิโลกรัมคาน และก็ญาติธรรมวัดป่าพุทธรัตน ชัยมงคลจังหวัดมุกดาหาร ข่า1กระสอบพริก1ถุงถั่ว1ถุงมะม่วง1ถุงข้าวโพดครึ่งกระสอบกระดาษชำระ1ห่อใหญ่ คณะแม่ชีถวายน้ำดื่ม57แพ็คมีแม่ชีเหลี่ยม500บาทแม่ชีกิฟ200บาทแม่ชีอมร100บาทแม่ชีอุดร300บาทแม่ยุ100บาทแม่ชีลำไย100บาทแม่ชีแป๋ว100บาทแม่ชีอุไรวัน100บาทแม่ชีนิ่ม200บาทพระเจ้าวริศมัคควิปัสสโก200บาทรวม 1,900 บาทคณะญาติธรรมตลาดเจริญศรี ถวายของเข้าโรงครัวในร้านยิ่งเจริญทรัพย์ ผักกาดขาว8ถุงกะหล่ำ5ถุงมะเขือเทศ4ถุงใหญ่ แอ่1ถุงกวางตุ้ง7ถุงเผือก6ถุงมะนาว4ถุงร้านแม่แพงพร้อมคณะกะหล่ำ1ถุงมะเขือเทศ2ถุงคะน้า2ถุงผักกาดขาว4ถุง ผัก อีเลือดเป็นว่าเนาะผักอีเลือดเขาว่าจังไดก็ใบชะพูว่ะ2ถุงฟัก2ถุงกะเพรา9ถุงผักไข่แยงว่าซั่นเนาะ2ถุงข่า1ถุงโอ้มีบัตรสุยางอีตัวนี้เนาะ แม่ไพสุดาแม่พัชราพร นางสาวทัศนีถวายดอกดาวเรืองบูชาพระรัตนตรัย4ถุงแม่ชีสีดาสายแบวน้ำดื่ม5แพ็ค ไข่1แผงนอกจากนั้นก็นางขวัญใจบุตรทองจากอำเภอตาลสุม 1,000 บาทอุทิศให้แม่ระเบียบพ่อสถิต วรรณลี นอกจากนั้นก็แม่บุญหลายฝาสันเทียบ้านตาลสมอำเภอตาลสมอุทิศให้พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวร200 บาทแล้วก็แม่คำกองคงดีพร้อมครอบครัวบ้านตาลสม อำเภอตาลสมอุทิศให้พ่อแม่เจ้ากรรมนายเวร200 บาท แล้วก็นางบุญรอดประไก่แก้วพร้อมครอบครัวอุทิศให้แม่นาง พ่อใหญ่สิงห์ นาพันคำแม่ใหญ่เป ทักคำสอนพ่อสมจิตประไก่แก้วเจ้ากรรมนายเวรถวายปัจจัย200 บาทน้ำดื่ม2แพ็คข้าวสาร12 กิโลกรัมพ่อหนูดี แยงสองแม่สมใจแยงสองอุทิศให้ นายสนาพันคำและก็แม่บุญชู น้ำดื่ม2แพ็คเป๊ปซี่1แพ็คปัจจัย200 บาทสาธุการพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ น้อมจิตน้อมใจถวาย บูชาเข้าพระพุทธภัตตาหารสังฆทานจตุปัจจัย พร้อมโดยบริวารทั้งหลายทั้งปวงโดยพร้อมเพรียงกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโอทนังอุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาบ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานังสัพพสัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารจตุปัจจัยไทยท
จตุปัจจัยไทยทา
น เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
น เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรั
โปรดจงรับ
บ ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยช้น์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพา
คือมรรคผลพระนิพพาน
น ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์
คือสุขในมนุษย์
สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้น
ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ครูปัชฌาย์อาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาลูกหลาน
บุตรธิดาลูกหลาน
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
ร ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่นางธรณ
พระแม่นางธรณ
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
และอนุโมทนาสาธุการ
และอนุโมทนาสาธุการ
เหมือนกับตนทำเอง
เหมือนกับตนทำเอง
ถ้ามีความทุ
ถ้ามีความทุกข์
กข์ ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล
ถ้ามีความสุขแล้ว
้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุก สถานในการทุกเมื่อ จงทุกท่านทุกคนตลอดไป เรายินดีในทานการให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
สาธุ
ถวายภัตตาหารก่อนเด้อ
เอาหัน ยาหอมมาฉันมันเนาะ พร้อมกันสักกันเด้อ
สาธุการพร้อมกันหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ถวายต้นบุญเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปถวายบริวารเป็นน้ำดื่มข้าวสารเป็นต้นเด้อ
สาธุขน้อย
หนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ